สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับ Sai Eeuu cooking in Germany สำหรับใครที่อยู่ประเทศเยอรมันอาหารจานนี้ถือว่าง่ายสุดๆเลย เป็นอาหารที่ง่ายสำหรับแม่บ้านมากเลย ก็แค่ย่างไส้กรอก ต้มมันฝรั่งแล้วก็อุ่น Sauerkraut อาหารจานนี้ขายกันที่ในร้านอาหารถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะ ทำเองที่บ้านง่ายนิดเดียว เรามาลงมือทำกันเลยนะ อันนี้เป็นไส้กรอกสำหรับทางใต้รัฐบาวาเรีย เรียกกันว่า Nürnberger Bratwurst เป็นไส้กรอกหมูนะคะ มีขนาดเท่ากับนิ้วมือ ก็น่าจะเป็นไส้กรอกที่เล็กที่สุดของประเทศเยอรมันแล้วนะ ไส้กรอกชนิดนี้มักจะทานกับ Sauerkraut และ Sauerkraut วันนี้ก็ง่ายมากอยู่ในกระป๋องแบบนี้แล้ว เปิดกระป๋องออกมาโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ แบบนี้ชาวเยอรมันภูมิใจเป็นนักหนาเลย เรียกกันว่า Make in German สินค้าของเขาไม่จกตาเลย มาเต็มๆกระป๋องอัดแน่นด้วย เรียกว่าเอาช้อนขุดแทบจะไม่ขึ้นกันเลย เจ้า Sauerkraut ในกระป๋องแบบนี้ ถ้าเราจะทานเราก็ต้องอุ่นก่อนนิดนึง หรือใครจะทานเย็นๆก็ได้นะ แต่ว่าไส้กรอกเราย่างร้อนๆไง เราก็ต้องทานกับ Sauerkraut ที่อุ่นๆด้วย Sauerkraut ใส่หม้อ เติมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตวันนี้เราจะทานกับมันฝรั่งนึ่ง เตรียมนึ่งมันฝรั่งไว้ก่อน สามสิบ นาทีนะคะ พอมันฝรั่งเริ่มจะสุกแล้วก็มาย่างไส้กรอกกัน เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ใส่น้ำมันบางๆนิดเดียวแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลย ไส้กรอกที่ใช้วันนี้นะคะ ถุงหนึ่งมีประมาณ สิบ ชิ้น ราคาประมาณเกือบๆสี่ยูโร เราจะจี่เข้าไปมาแบบนี้นะคะ ไฟอ่อนๆไม่ต้องรีบ แล้วก็ค่อยๆทยอยหมุนพลิกกลับด้านแบบนี้ จนกว่าผิวเขาจะสุกเหลืองทั่วกัน จริงๆไส้กรอกแบบนี้เขาก็สุกอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราย่างให้ผิวเขากรอบขึ้นเล็กน้อยแค่นั้นเอง ถ้าผิวไส้กรอกเขาหอมกรอบเขาก็จะทานอร่อยด้วยนะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันด้วยกระดาษแบบนี้ ใครจะเสิร์ฟเลยก็ได้ แต่ว่าในจานมันจะมีน้ำมันอยู่ดูไม่น่าทาน Sauerkraut ของเราก็อุ่นได้ที่แล้ว โอ้โห หอมมาก ส่วนไส้กรอกของเราแบ่งใส่จานกันเลย วันนี้แบ่งคนละห้าตัว ตอนเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งนึ่งแล้วก็ Sauerkraut แบบนี้ จานนี้ถ้าสั่งทานที่ร้านอาหารก็จะประมาณ แปดถึงเก้า ยูโรเลยนะ รู้อย่างนี้แล้วคราวหน้าเราต้องทำเองที่บ้านนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ